สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมความรู้สึกในการขับขี่หลังจากที่เราเปลี่ยนล้อ Evo Cross นะนี่ <laughs> นึกชื่อพักหนึ่ง รัดด้วยยาง LINGLONG CROSSWIND MT ขนาดยาง 245 75 R16 นะในเจ้า ISUZU MU-X 1.9 Ultimate นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูส่วนทรงองค์เอวคร่าวๆกันก่อน นะครับว่าเป็นยังไงในหน้าตาก็ประมาณนี้ สวยกันหรือเปล่าเอ่ยนี่แนวออฟโรดมันแต่งขึ้นหรือเปล่า นะส่วนมากไม่ค่อยมีใครจะทำกันแนวนี้นะเดี๋ยวภายนอกเนี่ยผมก็ไปถ่ายอีก คลิปหนึ่งนะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการ พูดคุยในความรู้สึกในการขับขี่ นะหลังจากเปลี่ยนล้อนี้ไปนะ ว่ามันจะเสียงดังขนาดไหนขับดีขนาดไหนพวงมาลัยเบาขึ้นหรือเปล่านะครับ อะไรวะเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวเปิดแอร์กันก่อน
นี่ใครเยอะไหนบอสเนี่ยสวัสดีครับ
นี่ครับเพิ่งกลับมาจากต้รังนะ500
อู เก่ง
กว่าโลตรังพัทลุง นะเดี๋ยวก็ตั้งเซตใหม่นะน้ำมันจะหมดแล้ว <laughs> น้ำมันเหลือ2 ขีดโอ้โหแม่เจ้าโคตรโหดขับกันโหดซะเหลือเกิน ขับกันโหดเกินนะนี่ อัตราบริโภคน้ำมันกันนี่โอ้โหแม่เจ้า10 โลลิตรนะ ความเร็วเฉลี่ย120อัพนะครับ ก็กินเป็นธรรมดา โอเคนะเดี๋ยวมาพูดคุยกันเกี่ยวกับความรู้สึกในการขับขี่ นะของยาง LINGLONG CROSSWIND MT แล้วก็ล้อ Evo Cross นะขนาด 16 นะครับLT 245 75 R16 นะที่อยู่ในเจ้า D-Max ของเรา นะคุ้นเคยกันดีนะล้อชุดนี้ก็ไม่ได้ขายไปไหน นะก็ถอดตั้งไว้นะ ขามันไม่โดนใจก็ถอดตั้งไว้ดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ น้ำมันจะถึงปั๊มหรือเปล่าเนี่ยกระเป๋าอะไรเช็คหรือยังโชเฟอร์พอดีจะไปบ้านโชเฟอร์สาวอีกแล้วเช่นเคยนะอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> อีกแล้วเช่นเคย นะพอดีเสร็จงานเสร็จการเนี่ยก็ไปบ้านแม่ยายหน่อยนะ กลับมาจากตรังด้วยนะ ก็ เอาเรื่องเสียงก่อนเลยก็กันนะโชเฟอร์ ถ่ายหน่อยนะ ตังค์ไม่ค่อยมีช่วงนี้ตามคลิปหน่อย ก็ เอาเสียงนะหลักๆเลยถ้าเปลี่ยนล้อเนี่ยก็แน่นอนนะอัตราการบริโภคน้ำมันนะถ้าแบ่งเป็นหัวข้อเนี่ย อัตราบริโภคน้ำมันก่อนเลยนะที่มันจะโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็เสียงนะที่จะจับได้เลยนะแล้วก็ความรู้สึกการขับขี่นะหลักๆผมแตก3หัวข้อแล้วกันนะพูดประมาณนี้ นะความรู้สึกการขับขี่ ไอ้น่าจะได้ประมาณนี้นะที่ผมสรุปนะ รวบๆเลยนะเดี๋ยวไม่บอกหัวข้อแม่งพูดไม่ถูก นะเอาอาการบริโภคน้ำมันก่อนเลยนะเปลี่ยนยาง MT ล้อ เล็กนะต้องใช้ว่าล้อเล็กนะนี่ค่อนข้างที่จะเล็กนะยางก็หน้าแคบ245นะไม่ใช่265นะค่อนข้างจะเล็ก ต้องเล่าก่อนนะเล่าเท้าความก่อนว่าผม ลองใส่ดูนะเห็น มันเป็นล้อ16นะนึกว่าจะใส่ไม่ได้นะลองใส่ได้เว้ยเฮ้ยนะพอดีเราไปหาข้อมูลมาบ้างแล้วนะ MU-X ก็จะมีคนใส่ล้อ16เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลย
3 นาทีเองเหรอ
เพื่อมึงตัดทิ้งไปแล้วเหรอ
ไม่ตัดไม่ตัดไอ้มันเลื่อนไปแล้วมันไปหน้ากล้องหน้า
อย่าตกใจเลย
ใจเลย
นะ
แต่มันเห็นคนสวยไม่ได้หรอก
ไอ้ยาลังกะ
ไม่ได้หรอกนะทุกคน
นะนี่ถามความรู้สึกโชเฟอร์ก่อนนะว่าเคยเห็นไหม MU-X ตรงใหม่เนี่ยใส่ล้อ16ไม่เคย
เคยเห็นใครเรื่อแบบนี้
ไม่มีใครบ้าบอขนาดนี้นะไม่มีนะผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยมีใครหรอก
นะเคยเห็นแต่ 18 up ขึ้นไปเลยนะล้อซิ่ง
คือเอาง่ายๆนะตัวล่างเขายังเอาไปใส่ขอบ20เลยบางคนเขายังเอาไปขอบ18เลย คือเอาง่ายๆคือต่ำสุดก็คือ 18แต่ว่าคืออันนี้คือมันไม่เหมือนเพื่อนนะทุกคนคือไม่ค่ายบายอะพูดง่ายๆ
คือประหยัดไง ไม่มีใครก็ทำกันทำเหมือนเพื่อนแล้วมันจะได้คอนเทนต์ได้ยังไงครับ นะ เอ้าเดี๋ยวก็นะเมื่อกี้พูดว่าอะไรแล้วนะ อัตราการบริโภคน้ำมัน เรื่องเสียงแล้วก็ความรู้สึกในการขับขี่ นะครับ เอ้า อัตราการบริโภคน้ำมันนะอย่าง MT กับรถ SUV แบบนี้นะครับรถ
รถมา
PPV 7ที่นั่งแบบนี้
รถมา รถแซงมาเลย
เครื่องยนต์ 1.9 นะแล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยก็คือ <coughs> แย่ลงกว่าล้อเดิมนิดหน่อยนะ
ไป ไปสิ
ล้อเดิมเนี่ยได้ประมาณ11 โลลิตรนะครับ
ไปสิ
แต่ว่าล้อนี้เนี่ยได้10 โลลิตรนะแย่ลงมานะเพราะว่าหนึ่งแหละยางมันหนักนะเป็นยางเล็กก็จริงแต่หนัก <laughs> เพราะเป็นยาง MT นะผ้าใบ10 ชั้น นะก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่แล้วนะแย่ลงประมาณ1 โลลิตรนะประมาณนี้ ถ้าประคองประคองก็ได้11แต่ถ้าล้อเดิมขอบ20เนี่ยประคองประคองก็ได้12ประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้แล้วกันนะอัตราการบริโภคน้ำมันนะถ้าเติมเต็มถัง1ถังเนี่ยล้อเดิม120เนี่ยวิ่งได้ประมาณ800กว่าโลนะแต่ถ้าใส่ยางเนี่ยก็ประมาณ700กว่าโลนะลดลงมามันหายไปประมาณ1 โลลิตรใช่ไหมชูเวอร์ นะ
8.1 โลลิตรแล้วพ่อ8 โลลิตรแล้วพ่อ
ไม่นี่ตั้งศูนย์เซตใหม่เซตใหม่ เซตใหม่เดี๋ยวมันค่อยๆขึ้นมา แหมขึ้นด่ากูซะเหลือเกิน
เมื่อกี้ เมื่อกี้มัน9อันนี้เหลือ8แล้วนะทุกคนคือแบบ เด็กมันชิบหายทุกคนจะบอกให้รู้เลย
รอใช่ไหม
ล้อนี่โคตรเด้งแล้วโคตรเด็กมันเด็กก็พูดได้ไม่เยอะเพราะผัวด่าผัวบอกว่าขับโรย
เพ่งเหรอ ขับมันวะ
นั่งเฉยๆมันบอกว่าเขานั่งเฉยๆไม่ต้องพูด
นะ
มันขับให้นั่งก็นั่งอยากขับเองไหมก็ด้วยความที่ขี้เกียจขับมันทุกคนไม่ค่อยสบายด้วยเจ็บเอว
อยากทำเองไหมใช่ไหม
ก็เลยเออ
เอาโอเคหัวข้อที่1อัตราการบริโภคน้ำมันนะแย่ลงแน่นอนยาง mud terrain ต้องทำใจ นะครับ แต่ล้อเนี่ยมันเบานะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้ามีตังค์เยอะๆเดี๋ยวก็หาล้อยาง AT มาใส่ นะครับหัวข้อที่2นะก็คืออะไรแล้ววะ เสียง เดี๋ยวผมจะเงียบดูนะแล้วฟังว่าดังป่ะผมขับประมาณ110 ดังนะยางมัดเนี่ย ธรรมดาของมันเลย
ดังค่ะไปนั่งข้างหลังสุดดังค่ะ
ดังกว่าข้างหน้าอีกใช่ไหม
ใช่เพราะว่านั่งหลังสุดซุ้มล้อหลังมันอยู่ตรงนั้นไงตรงซุ้ม
มันววว วว ก็คือดังเลยยางมัด terrain ต้องทำใจนะใครบอกว่าไม่ดังเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเก็บเสียงของรถคุณนั้นๆด้วย Isuzu เนี่ยทั้ง D-Max ทั้ง MU-X ตัวใหม่ 2020 ขึ้นมาเนี่ยเก็บเสียงไม่ได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ
แต่ว่าเอเวอเรสต์น่ะไม่ดังเออคิดว่านะ
แต่ถ้าไปใส่ Everest ถ้าไปใส่ Everest หรือว่าไปใส่
รีโว
Ranger ไม่นึกไม่ออกก็น่าจะไม่ดัง มากขนาดนี้ แต่เสียงก็รับได้นะขับ100 120 120 104ลม เสียงลมก็จะเริ่มเข้ามาแล้วนะมันก็ ทำลมมันดังนะคันนี้นะ
มันก็เป็น character ของเขาอะนะ เรา
ลมมัน
มันก็ปกติมันก็วอวอวอะ
มันเก็บเสียงไม่ดีอยู่แล้วนะพี่ซูอย่าไปใส่ใจมันเยอะ
อ่ะมันปกติทุกคน
เรา
ฉัน
ไม่ชินเองนะ
ก็คือไม่ตอนนี้ก็ชินแล้วคือแบบว่าขับรถชมวิวจิบกาแฟคือไม่ต้องลงกระจกก็คือ
ฟังเสียงยางเลย
ได้ยินเสียงอะเออไม่เป็นไรคือนี่คือชินแล้วทุกคนคือเอาไง
ยางเดิมจะไม่ดังนะยางเดิมไม่ดังอยู่แล้วเพราะว่ายาง HT แต่เสียงลมจะดังแทน
ช่างมันเถอะ ช่างมันอะ
ก็ต่อไปก็หัวข้อที่3นะก็คือความรู้สึกในการขับขี่ บอกได้คำเดียวว่าขับมัน คุมพวงมาลัยได้ดีกว่า120นะแม่งจะลงหลุมแบบเนี้ยปึ๊บปึ๊บ อะไรแบบนี้มันไม่กระด้างเหมือน120อ่ะ120มันค่อนข้างที่จะอย่าบังอย่าเพิ่งลงหน่อยลงกล้องหน่อย120มันค่อนข้างที่จะ กระด้างนะยางที่ตีก็จริงนะแต่ว่าล้อมันใหญ่มันกระด้าง
คือเอาง่ายๆนะซื้อรถมาล้ออะ ใช้รอบหนึ่งแล้วก็ตอนใช้ทีก็คือตอนขายรถ
ใช่ดีก็คือใส่กลับแล้วก็ขาย เอาตัวสายมันดูก่อนก็ได้นะมันจะได้ไม่ดังปิดก่อนก็ได้
แล้ว
กุ๊บกับ เอ้ามาถึงหัวข้อความรู้สึกในการขับขี่นะเมื่อกี้กุ๊บกับมั่วซะเกินความรู้สึกในการขับขี่ก็มันก็จะแตกย่อยเป็นการ ซับ แรงจากถนนนะซับพื้นผิวถนนอะไรพวกนี้นะก็การควบคุมพวงมาลัยนะการดีดเด้งความนุ่มหนึบอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเทียบกับล้อเดิมนะล้อ20กับล้อ16นะ ล้อนี้เนี่ยมันคุมพวงมาลัยได้ง่ายสบายกว่า ในความเร็วต่ำนะแล้วก็ความรถหยุด อยู่กับที่แล้วก็เราจะสาวพวงมาลัยเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเบาลงนะเป็นยางมัดก็จริงนะหนักก็จริงนะแต่ว่ามันเบาลง <laughs> เบาลงนิดนึงนะ ก็คือพวงมาลัยเนี่ยมันดีขึ้นนะมันคุมง่ายขึ้นถ้า120เนี่ยโอ้โห ถอยจอดอะไรพวกนี้มันหนัก
ไม่ดังเหรอเลย
พวงมาลัยค่อนข้างที่จะหนักซะเหลือเกินนะ
อะไรดังเหรอ
อะไร
เก๊ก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 
ของเล่นกุ๊บกับข้างหลังเอามาก็เยอะเลย
ไม่ใช่นั่นมันดังอยู่ รถคันนั้นเหรอ
อ๋อไอ เล่นที่ตกปลาของกุ๊บกับไง
กุ๊กก๊าปิดที่ตกปลาแล้วลูก
นะก็
ที่หยิบที่ตกปลามา
แล้วก็ความแข็งความกระด้างเนี่ยผมมองว่าไอ้20เนี่ยมันกระด้างกว่านะมันไอ้นี่มันเด้งเด้งใช่ไหมโจเวอร์ไอ้นี่มันจะกระด้างมัน
อืม มันเหมือนรับหมดอะ แต่นี่มันเหมือนกับมัน
เด้งอ่ะมันเด้งอ่ะมันเด้งขึ้นแต่ไอ้นู่นมันแบบ
ใช่มันแค่เด้งเฉย
ยังไงวะมัน
ๆนี่จะซื้อปรับแปดไม่รู้จบไหมนะ
ปากแปดอะมันน่าจะ
น่าจะจบ
ไม่เกี่ยวหรอก
ตัวนี้มันโชคตัวธรรมดาด้วยแหละ ถ้าพี่เบกน่าจะจบไหม
ที่คิดแบบไม่เกี่ยวช่วงล่างมันก็ค่อนข้างที่จะตึงอยู่แล้วนะเพราะ
รอ
blue fender เนี่ย
รอ ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางใหม่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูยางใหม่กันว่าเป็นแบบไหน
มันตึง ได้ยางใหม่ก็น่าจะต้องรอไปอีกสักพักใหญ่เลย แต่ว่าลองมาใช้ก่อนนี่ก็คือไม่ได้ใช้เอาจริงนะพอดีล้ออยู่ในโรงรถก็จับมาใส่เลยนะอยากรู้ความรู้สึกในการขับขี่ แล้วก็ คุมรถง่ายขึ้นนะผมว่าผมชอบมากกว่าล้อ20นะล้อ20เนี่ย มันรับแรงกระแทกของถนนหมดเลย อะไรเป็นหลุมเนี่ยมันรูดไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่นี่มันตึบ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 หนึบหนึบ มันดีกว่าและแน่นอนเลยเนื้อยางมันเยอะด้วยแล้วก็ผ้าใบ10ชั้นด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะหนานุ่มนะลงหลุมก็ไม่ระเบิดอย่างแน่นอน ระเบิดปะ รูดได้นะมันโคตรเท่นะผมมองผมก็ยังชอบ แต่ว่ายางมัดเนี่ยกับรถประเภทนี้มันก็ ไม่ค่อยเข้ากันเลยไม่มีใครเข้าทำกันหรอกนะเครื่องยนต์อยู่จุด9ไม่ใช่โฟวินด้วยนะแล้วก็ใส่แบบนี้มันหาดูได้ยากนะผมมองว่า แต่ก็ลองอยากลองนะ มันก็ได้อยู่นะจริงๆแล้วล้อพวกนี้มันควรใช้งานในรถต่อเดียวมากกว่า แต่ก็เอาอันนี้เรามาใช้ MU-X ก็ได้นะข้อดีของ MU-X นะมันใส่ล้อ16ได้นะแล้วก็ การเปลี่ยนยางครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะถูกลงค่อนข้างที่จะเยอะนะล้อ20เปลี่ยนยางทีเนี่ยผมมองว่าถ้าแบรนด์ดังๆมิชลินหรือว่า Bridgestone เนี่ยน่าหลายตังค์นะ เส้นหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 พันเลย
น่าจะใส่มิชลินอยู่แล้วเนี่ย
เพราะว่าผมเคยเปลี่ยน Hankook ขอบ20สมัยนู้นเส้น 5,000 นะ Hankook ขอบ20นิ้ว นะใส่มาด้า เส้น 5,000 นะโจเวอร์ ผมเคยเปลี่ยนนะ
7,000ยังเปลี่ยนมาแล้วแบบว่าเส้น7,000ยังเคยเปลี่ยนมาแล้ว
ใส่ เส้น 7,000 อะไรวะ
เส้น7,000ในนั้นมิชลินบอกว่านั้นแม่ซื้อตอนนั้นมาด้าเหมือน
5,000 ขอบ17นั่นนะขอบ 17เส้น
มา
5,000
ของมาด้าทีนั้น5,000เหรอ
มันขอบ17ไง
อืม
แต่ว่านู่ Hankook ขอบ20 5,000 สมัยนู้นนะ
อืมเออเออนึกออกแล้ว
นู่ Hankook
อืม
แล้วก็มิชลินขอบ17เส้น 5,000 เหมือนกัน
เพราะว่าปกติเมื่อก่อนมาด้าของเราก็คือใช้มิชลินตลอด
มิชลิน
สามสองสามชุดนะมิชลินอะ
ดีอยู่แล้วมิชลินไม่ต้องไปพูดถึงมันเยอะ
บิดโตนบ้างไหมบิดโตนทีนึงไหม
ส่วนมากมิชลินนะบิดไอ้ล้อเดิมๆของมาสด้า
อืม อืม
เกี่ยวที่อะไรกับ MU-X แล้วบอกให้ฟังเฉยๆนะล้อ Bridgestone ล้อติดรถของมาสด้าเนี่ยจะเป็นดันลอปแล้วก็ Bridgestone
อืม
นะแต่เราเปลี่ยนเป็นมิชลินก็โอ้โหแม่งโคตรดี
รู้สึกว่าเราเข้าร้านมิชลินประมาณสี่ครั้งอะเออสี่ครั้งอะแล้วนั่น
สายพลัด
เข้าจนเขาจำได้อะ
ใช่ดีนะเมื่อก่อนก็ยางทางเรียบเดี๋ยวนี้ก็เน้นออฟโรด ไปเลยนะ เพราะว่าเราใช้ตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อด้วย แต่ก็ดีนะ MU-X ใส่ขอบ 16 ได้เนี่ยมันดี <laughs> นะมันไม่ต้องเปลืองกรณีที่เราจะต้องแต่งอะไรมากนะมีของอยู่แล้ว
ถ้าเราเอาตัวหน้ายางให้กว้างได้ไหมขอบเท่านี้แล้วใช้หน้ายางให้กว้าง
ก็ไปใส่ยาง265 75 16 ก็น่าจะขับดีขึ้นนะผมมองว่าไอ้นี่หน้าแคบเนี่ยมันจะร้อนๆนิดนึงนะมัน
เอ
จะแบบนี้
จะใส่ AT เหรอ
เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูไว้ ว่าจะเอาแบบไหนก็ อาจจะ AT แหละน่าจะของ LingLong น่าที่ดูไว้เส้นไม่แพง
AT2 เหรอ
AT 2สวยว่ะเห็นคนใช้เยอะแล้วนะ มันค่อนข้างที่จะสวยดี
ไม่เอาไม่เอาเอามิชลินได้ไหม
มันดีกว่า
มิชลินได้ไหม
เจลีนมันแพงว่ะ
มิชลินเอาตัวนั้นนะ
บางคนก็บอกว่ารถเป็นล้าน ใส่ยาง
เออขี้งกขี้หมายเลยสัตว์เอาแต่รถอย่างเดียวเลยนี่
จีน มันไม่เกี่ยวนะผมมองว่า
<laughs> นี่เอาแต่รถอย่างเดียวเลยทุกคน
มันไม่เกี่ยวมันเกินนะมันเกินความจำเป็นหรือเปล่ามึงอย่าบังกระจกได้ปะ
อันนี้มึงสรุปยังนี่
แต่โดยรวมเนี่ยผมชอบมากกว่านะมันค่อนข้างที่จะฟิตกระชับดีไม่กระด้างนะแต่นี่เด้งนะไอ้นู่นมันกระด้างแบบกระด้าง หน้ายางอ่ะมันยางมันน้อยแล้วมันกระด้าง กูไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน นะแต่ว่าไอ้นี่มันเด้งนิดนึงนะเพราะว่าผมใส่ลมเยอะนะประมาณ35ไอ้นู่นก็35เหมือนกันแหละไอ้นู่น35นะโคตรพ่อโคตรแม่กระด้างกระเด้งเลยนะ แต่นี่มันก็ยังหนึบหนึบยุ่นยุ่นนะเป็น character ของ LingLong อยู่แล้วครับ เนี่ยซับแรงมาเนี่ยก็คือดีกว่าเยอะดีโดยเจอรอยต่อถนนแล้วเนี่ยมันดีกว่าขอบ20เยอะเลย นะแต่เสียงมันแหละเสียงผมชินแล้วนะเพราะว่าขับตอนเดียว four wheel เนี่ย แต่ยางพวกนี้แม่งก็ดังอยู่แล้วนะวอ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 อยู่แล้ว
ปิดคลิปยังนี่
นะโอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันกี่นาทีมะ
20อยู่นะ
ฮะ พูดไปเล่นไหม
14 15
โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นISUZU MU-X 1.9 Ultimate ตัวท็อปนะเปลี่ยนล้อขอบ 16 นิ้วใส่ยาง mud terrain ค่าย LingLong นะครับขนาดยางเล็กนะ245 75 R16 สรุปท้ายคลิปสักเล็กน้อยนะ ประหยัดน้ำมันเนี่ยแย่ลงประมาณ1โลลิตรนะครับ น่าจะหายไป
เสียงดังขึ้น
2 เสียงดังขึ้นแน่นอนนะยาง mud terrain นะเพราะว่ามันเราใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว นะแต่ยางใหม่ก็ดังแหละ <laughs> เขาบอกว่าเงียบ
แต่ว่าขับได้ดีแค่นั้น
ความรู้สึกการขับขี่ก็ดีขึ้นกว่าชอบไม่รู้แล้วแต่คนชอบนะผมชอบชุดนี้มากกว่า ขอบ 20 เดิมติดล้อ
แล้ว ก็ความรู้สึกของคนนั่งนะทุกคนคือเด้งชิบหายข้างหลังทุกคนเอ้ย
แล้วกับขอบ20แล้วมันเด้งไหม
แล้วตอนนั้นความรู้สึกก็คือคิดว่าขอบ20ดีกว่าเนาะ
ข้างหลังนะ
ใช่หลังสุดนะแถว 3ขับ
แล้วถ้าขับล่ะ ไม่ได้ขับไกลๆดีใช่ไหม
ยังไม่ขับไกลๆวันนั้นขับยังวะ ยังไม่ขับไกลๆขับใกล้ๆเองยังไม่ได้ขับดี
ไม่รู้โชเฟอร์ยังไม่ได้ขับที จะลองขับมาเลย
น่าจะตอนกลับมาแหละ ตอนกลับนู่นแหละ
เดี๋ยวลองให้โชเฟอร์ขับดูนะมึงขับยังวะ
ไม่ขับแล้วขี้เกียจปวดหัวในวันนี้ไม่ได้นอนเดี๋ยวซักผ้าซักอะไรมา
โอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะ ส่วนตัวผมชอบนะขอบ16ยางเยอะชอบเนื้อยางเยอะๆแหละ ไม่ชอบเนื้อยางน้อยนะจะชอบวิดีโอยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม